สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เลขรัฐบาลไทย ย้อนหลัง สิบ ปี ของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ เรามาดูกันนะครับ ว่าเลขท้าย สาม ตัว และเลขท้าย สอง ตัว เลขไหนจะออกมากที่สุด และผมจะนำมาจับคู่เป็นเลขต่างๆครับ เลขท้าย สาม ตัว เลขเด่นคือ สอง เนื่องจากเลข สอง ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน หก ตัว เลขรองคือ เจ็ด และ สี่ เนื่องจากเลข เจ็ด และเลข สี่ ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกัน ห้า ตัว และ สี่ ตัวตามลำดับครับ ผมจึงขอจับเลข สาม ตัว จะได้เลข สอง เจ็ด สี่ ครับ เรามาต่อกันที่เลขท้าย สอง ตัวกันเลยนะครับ เลขเด่นคือ ศูนย์ เนื่องจากเลข ศูนย์ ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน สี่ ตัว เลขรองคือ แปด เนื่องจากเลข แปด ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน สาม ตัว ผมจึงจับเลขคู่ สอง เลข จะได้เลข ศูนย์แปด แปดศูนย์ ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ